วันนี้วันที่ 14 มกราคม 2567 ครับ เป็นนี่ครับ ตอนนี้เป็นช่วงเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนนะ ยังเป็นปลายหนาวครับตอนนี้เนี่ย ก็ ต้นไม้ที่บ้านผมก็แห้งเหี่ยวไปเยอะนะ นี่ครับสภาพ ตอนนี้เรามาดูที่ นี่ครับของที่ น่าจะได้กินนะ ก็ นี่ครับมาดู นี่คือ ดอกของมะม่วงพันธุ์ R2E2 ครับหรือมะม่วงแอปเปิล เป็น มะม่วงพันธุ์นี่ครับ จากต่างประเทศนะ อันนี้มันเคยออกดอกมาแล้ว รอบหนึ่งละ ปีนี้ก็ออกดอกรอบที่สอง ที่นี่จะ เป็นเกษตรอินทรีย์หมดนะครับดูสภาพนี่เรามาดู มดแดงยัง พาเพลี้ยมานี่แหละครับ พาเพลี้ยมากิน มาดูดน้ำหวานแต่เราไม่ให้อยู่เนาะ เราจะเคลียร์ทิ้ง ไม่ฆ่าแต่ไล่ครับ เดี๋ยวมันมา กินน้ำหวานแล้วดอกจะร่วง ต้องเคลียร์ไล่ นี่ครับ ใช้ธรรมชาติ ใช้ธรรมชาติสู้ธรรมชาติ เราไม่ใช้สารเคมีใดๆทั้งสิ้นครับปล่อยมันเป็นไปตามธรรมชาติได้กินก็ได้กินไม่ได้กินก็ไม่ได้กินแค่นั้นอ่ะ อากาศดีหน่อยนะ ก็ เนี่ยครับตอนนี้กำลังเริ่มเป็น ฤดูกาลที่มะม่วงจะออกดอกแล้ว ก็มันจะเริ่มตูมๆที่ปลายกิ่งทั้งหลายครับนี่ ต้นนี้ก็ปีนี้ถ้าจะได้ผลผลิต นี่หน่อยละ หลายลูกหน่อยละเพราะตอนนี้เมื่อประมาณ 3-4 ปีแล้วครับคิดว่านะ มันโตพอสมควรที่จะได้ผลผลิตเยอะๆละ เราก็มา รอกินกันครับเราจะไม่ทำนอกฤดูนะครับ ถึงแม้จะทำได้ผมก็ไม่ทำครับเพราะว่ามันรสชาติมันจะไม่เหมือนกับอยู่ในฤดูของมันเนาะ นอกฤดูมันจืด คุณภาพไม่ดี มันฝืนธรรมชาติของมันด้วยธรรมชาติของมันคือมะม่วงของหน้าร้อนครับ มันจะได้กินกันหน้าร้อนไอ้ นี่ก็อีกต้นหนึ่ง ต้นนี้ก็อร่อยมากเลยครับเป็นน้ำดอกไม้กลายพันธุ์มั้งผมเรียก มันเป็นน้ำดอกไม้ที่มีรสหวานติด ปลายของมันด้วยตอนดิบๆนะ คือตอนดิบมันก็เปรี้ยวเหมือนน้ำดอกไม้ ธรรมดาเนี่ยแหละครับเปรี้ยวจัดๆแต่มันมีหวานปลายๆด้วยพอเรามาสับกินดิบๆผมว่าอร่อยนะ ก็ไม่รู้เหมือนกันไอ้ต้นนี้ผมไม่ได้ปลูกนะแต่มัน พ่อผมมาปลูกหรือเปล่าหรือยังไงก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ แต่ผมถามพ่อ ว่าเป็นดอกไม้น้ำดอกไม้ ธรรมชาติ ของตามฤดูกาลครับ ตามธรรมชาติของมัน นี่เรามาดูข้างหน้าด้วย นี่คือพริกขี้หนูสวนครับ มันออกปลายฤดูหนาวตอนนี้เข้าหน้าร้อนแล้วมันจะนี่ครับมันจะวายแล้วผมต้องเก็บในตอนนี้ละ สวยๆเลยครับ พริกขี้หนูสวน อยากกินอะไรให้ปลูกนะครับ บางทีก็ได้ปลูกบางทีก็ไม่ได้ปลูกนะ ของมันมีตามธรรมชาติของมันก็มีอย่างเงี้ย เอาละโอเควันนี้ผมพาชมนี่ครับผลผลิตนี่หน่อยเนาะ เป็นของธรรมชาติบ้างผมปลูกเองบ้าง ก็ปิดท้ายด้วย นี่ ฝรั่งครับติดดอกแล้วติดผลแล้วด้วย ฝรั่งหงเป่าซื้อครับ เอาละครับนี่ดู โอเค ยังไงก็วันนี้ไปก่อนใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามกันหน่อยนะครับผมดูแล้ว เข้ามาดูแต่ไม่กดติดตามกันเลย ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ